วันนี้อีแม่จะปาสู่เขามาพอ เราจะมาติดตามผลกับคุณหมอต่อเชียงใหม่ ALIST CLINIC อยู่ที่สาขากาดฝรั่ง เย้ สู นี่ไผ่อยู่สายใต้จอมตองดอยเต้าห่างดงสับปะตองฮอดอมก่อยน่ะมาสาขานี้กาดฝรั่งนะเจ้าจะอยู่ บนชั้น2นะเจ้าขึ้นมาเลยเนี่ยขึ้นขไดมานะสูสุดอยากหันเติ้นเปิ้นนี่คลินิกเป็นอย่างใหญ่แล้วก็จะมีพนักงานน้องๆต้อนรับ เอาอีดีกว่าเพื่อความรวดเร็วแล้วก็ให้งามเวยๆปะ พอไปพอว่าวันนี้ หมอจะแย่อย่างที่แผนพ่อพร้อมขึ้นเขียง ปะ
สวัสดีเจ้าพี่แอนเนาะ2
สวัสดีค่ะ
อาทิตย์ก่อนนะคะพี่แอนได้เข้ามาทำตัวโบท็อกซ์ซับเปอร์พาร์เนาะ
หน้าผากของอีล่าเอ้ยเข่งเหลือก่อหลวงก่อนเจ้า
โอ้
ติ้งติ้งเลยเจ้า
เก่งขนาดเลยเนาะแต่ว่าก็ดูไปเป็นธรรมชาติมาได้เข้มเกินไป
ขนาดเลยเจ้า แม่นบ่ได้ตึงบ่ได้เข่งจนเกินไป
วันนี้ก็จะต้องมาติดตามนะคะมา follow เนาะในส่วนของโบท็อกซ์ซับเปอร์พาร์เจ้า
บ่เสี่ยงตังเลยอ่ะ
บ่เสี่ยงเลยสักบาทเก็บริ้วรอยเก็บแบบรายละเอียดเล็กๆหมอเก็บให้ฟรีเลย
อ๋อ เต้น่ะโอ้ยอย่ามาดีเต้ว่ะอันเดียวต้องรอคุณหมอก่อนเนาะ
แต่เจ้า ใช่ค่ะเราพบคุณหมอค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มาปะกันรอบหนึ่งนะครับ หลังจากฉีดไปครั้งก่อนอาทิตย์กว่านะเกือบ2 อาทิตย์ได้
เดี๋ยวนี้หน้าผากนี่ก็เข่งอย่างกล่องหลวงเลย
แข่ง
ค่ะนะเจ้าก็โอเคค่ะแล้วก็
แต่ดูหน้าเด็กเลย แล้วเดี๋ยวนี้ขอประเมินก่อนนะครับ เอาโบท็อกก่อนนะครับเอพีได้เลยอันแรกโบท็อกก่อนยิ้มหยีตาได้เลยครับ ยังมีอยู่เดี๋ยวนี้เติมหางตาเพิ่มเนาะ ใช่ครับขมวดคิ้วครับนี่อารมณ์ดี อารมณ์ดีเลยจ้ะ อันนี้ดีขึ้นเยอะนี่โอเค ยกคิ้วขึ้น ขอเก็บรอบข้างรอบนอกนิดนึงเนาะแต่แบบเก็บแบบพองามแบบเพื่อแข็งลงไปครับ
สูเรียบร้อยแล้ว หมอหยอกเอาเข็มใส่หน้าที่บนเข่งจริงๆอีเฮ้ยแบบเดียวนี้นะ ห้ามเพียกห้ามเพียกห้ามเพียกกู มาเดี๋ยวนี้เรียบร้อยแล้ว หมอจัดการจิ้มฮือเรียบร้อย เดียวแหมประมาณ2 อาทิตย์ ก็จะมาฟังผล ไผ่ที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระริ้วรอย หน้าผากดูแบบเข่งไข่งามหมอกได้นะ มาเลยปรึกษาได้เลยที่เชียงใหม่ ALIST CLINIC ใกล้ตี้ไหนไปตี้หั้นสู เมย่า สอง กาดฝรั่ง สาม โรบินสันแอร์พอร์ต สายใก้สายเหนือสายก๋าง อะ ใก้ตี้ไหนไปตี้หั้น ต้องเชียงใหม่ ALIST CLINIC ไปละสู ไปละ เจ๊งแน่
A choice for yourself.